ละครชีวิตรัก รอยรักอียิปต์ นาราหญิงสาวสวยวัย ยี่สิบสอง ปีกำลังถ่ายรูปคู่กับพ่อแม่ โดยมีภาคภูมิคู่หมั้นของเธอช่วยถ่ายให้ เธอกับเขามั่นหมายกันมาหลายปีแล้วตามความต้องการของผู้ใหญ่ เขารักเธอมากในขณะที่เธอไม่เคยรักเขาเลย นายิ้มหน่อยยิ้มกว้างๆ ยิ้มแล้วจะให้ยิ้มขนาดไหน ยิ้มอีกนะ ภาพจะได้ออกมาสวยๆไงนะ เวลานายิ้มมาสวยมากรู้ไหม โหยยิ้มเยอะแล้วนะพี่ภาค เสร็จแล้วจ้ะ สวยมากเลยนาของพี่สวยที่สุด ขอบคุณมากค่ะ ปากหวานเหลือเกินนะพี่ภาค เสร็จงานรับปริญญา คราวนี้ต้องเป็นงานแต่งของเราสองคนสักทีนะ มั่นหมายกันมาก็ตั้งหลายปีแล้ว เลื่อนออกไปไม่ได้ล่ะคะพี่ภาค นาเพิ่งจะเรียนจบนะคะ นายังอยากทำงาน อยากทำอะไรอีกตั้งหลายอย่าง เลื่อนไม่ไหวหรอกนา กว่าพี่จะรอจนนาจบแพทย์ก็ตั้งหกปี พี่รอจนพี่แก่แล้วนะเนี่ย หญิงสาวยิ้มเจื่อน เขาดีกับเธอมาก แต่ในใจเธอกลับเหมือนรอคอยใครคนหนึ่ง เป็นใครก็ไม่รู้ เธอก็คิดไม่ออก รู้แต่ว่าทุกคืนเธอคิดถึงเขาคนนั้น นารา ข้ารักเจ้า ข้ารักเจ้า รอข้าด้วยนะนารา ข้าจะไปตามหาเจ้า ใครน่ะ ใคร เสียงใคร ฉันถามว่าเสียงใคร นารา ข้ารักเจ้า ข้ารักเจ้า รักเจ้าคนเดียว ได้ยินไหมนารา ใคร ใคร นาราสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เธอฝันแบบนี้มานานหลายปีแล้ว โดยไม่รู้ว่าชายนิรนามคนนั้นเป็นใคร แต่ก็เหมือนกับว่าหัวจิตหัวใจเธอรอคอยเขาตลอดเวลา หญิงสาวมาขอพ่อให้เลื่อนการแต่งงานออกไปก่อน แต่พ่อของเธอก็ไม่ยินยอมเช่นเดียวกับภาคภูมิ พ่อขา นายังอยากทำงาน อยากไปเที่ยวกับเพื่อนๆ อยากทำอะไรอีกตั้งหลายอย่าง แต่งงานแล้วก็ทำได้นี่ลูก ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ แต่หนูยังอยากเที่ยวนะคะพ่อ ถ้าแต่งงานไปแล้วพี่ภาคก็คงจะไม่อนุญาตให้นาไปเที่ยวกับเพื่อนๆ อยากทำโน่นอยากทำนี่เหมือนเพื่อนเวลาที่มีอิสระ นา พ่อกับแม่แก่แล้วนะลูก ทางนั้นก็เร่งรัดให้การแต่งงานเกิดขึ้นสักที พ่อกับแม่เองก็อยากอุ้มหลานเต็มแก่ ไม่ได้ใช่ไหมคะพ่อ อย่าให้พ่อกับแม่ต้องลำบากใจเลยนะ ก็ได้ค่ะคุณพ่อ เมื่อเห็นจะปฏิเสธไม่ได้ การแต่งงานระหว่างนารากับภาคภูมิก็เกิดขึ้น หญิงสาวฝืนยิ้มมีความสุข แต่ภาคภูมินั้นมีความสุขมาก นาพี่มีความสุขมากเลยอะ ที่ในที่สุดแล้วเราก็ได้แต่งงานกันสักที นาล่ะ มีความสุขเหมือนที่พี่มีความสุขหรือเปล่า มีค่ะ นาก็มีความสุข ดีใจที่ได้เป็นเจ้าสาวของพี่ภาค เราจะมีลูกด้วยกันกี่คนดีนา สักสามคนดีไหมกำลังดี ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง แล้วแต่พี่ภาคค่ะ พี่ภาคอยากจะทำอะไร ให้นาทำอะไร ก็บอกมาเถอะค่ะ แล้วเรื่องฮันนีมูนล่ะ ไปทะเลดีไหม แล้วก็ไปต่างประเทศ สวิตเซอร์แลนด์ดีไหม อากาศกำลังดี อียิปต์ค่ะ เราจะไปฮันนีมูนกันที่อียิปต์ เฮ้ย อียิปต์นี่นะนา ไปฮันนีมูนนะ จะไปดูอะไรพีระมิดทะเลทรายอ่ะ นะคะ นะคะพี่ภาค นาอยากไป นะ ก็ได้จ้ะ ไปก็ไป ชายหนุ่มจำใจต้องยอมรับปาก เพราะไม่อยากขัดใจเจ้าสาว เมื่อถึงเวลานอน ภาคภูมิอยากกอดอยากจูบ แต่หญิงสาวกลับบ่ายเบี่ยงไม่ยอมท่าเดียว นา พี่รักนา ขอพี่ชื่นใจนาหน่อยสิ ไม่ค่ะ นายังไม่พร้อม โถนา เราแต่งงานกันแล้วนะ พี่รอนามาตั้งห้าหกปี แต่งงานกันแล้วนาบอกพี่ว่านายังไม่พร้อมจะเป็นของพี่งั้นเหรอ ขอเวลาหน่อยนะคะ ตอนไปฮันนีมูนก็ได้ นะคะพี่ภาค ก็ได้ แต่พี่ไม่ยอมอีกแล้วนะ ค่ะ นาขอโทษนะ นายังไม่พร้อมจริงๆ ภาคภูมิไม่พูดอะไร แต่ตั้งใจว่าวันที่ไปฮันนีมูนอย่างไรเสีย เขาก็ต้องเอาเธอเป็นภรรยาจริงๆให้ได้ เช้าวันต่อมาทั้งคู่เดินทางไปที่กรุงไคโรประเทศอียิปต์ นาราดีใจมากเมื่อเขาพาเธอไปที่พิพิธภัณฑ์ หญิงสาวได้เห็นโลงพระศพของฟาโรห์เมเนสรา น้ำตาก็ไหล เจ้าหน้าที่เห็นหญิงสาวร้องไห้ก็แปลกใจ คุณผู้หญิงร้องไห้ทำไมเหรอครับ เปล่าค่ะ ฉันเห็นฟาโรห์แล้ว ฉันก็รู้สึกสงสาร อยู่ๆน้ำตาฉันมันก็ไหลออกมาเอง ฟาโรห์พระองค์นี้อายุสั้นครับ ท่านชื่อฟาโรห์เมเนสรา มีพระชนมายุแค่สามสิบห้าปีเท่านั้นเอง แต่ฟาโรห์องค์นี้เป็นฟาโรห์องค์เดียวที่มีราชินีแค่คนเดียว ไม่นอกใจ ไม่มีเล็กมีน้อย ช่างเป็นฟาโรห์ที่น่าชื่นชมเหลือเกินนะคะ เสียดายมากเลยครับ ที่พระชนมายุสั้น สั้นจริงๆ ท่านเป็นอะไรตายหรือคะ พอจะรู้บ้างหรือเปล่า เห็นว่าตรอมใจที่ราชินีจากไปครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าราชินีจากไปที่ใด เธอจากไปไหน ไม่มีใครรู้ ไม่มีประวัติบอกเลยเหรอคะ ไม่เลยครับ ไม่มีประวัติใดๆ บอกว่าราชินีของฟาโรห์เมเนเซราจากไปไหน รู้แต่ว่าพระองค์ทรงเศร้าเสียใจแล้วก็ตรอมใจตาย อยากเห็นหน้าราชินีคนนั้นเหลือเกิน คงจะสวยมากนะคะ ถึงทำให้ฟาโรห์เมเนเซราไม่มีหญิงอื่นเลย คงจะไม่ได้หรอกครับ ไม่มีประวัติใดๆของราชินีพระองค์นี้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว มัมมี่ พระศพ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ หรือภาพวาดฮีโมกริฟิกก็ไม่มีเลยครับ น่าแปลกจังเลยนะคะ นาราถอนหายใจ เดินออกมาก็เจอแหวนตกอยู่ เธอหยิบมาสวมเล่นๆที่นิ้ว แต่ก็ปรากฏว่ามันถอดไม่ออก ขากลับ ภาคภูมิพาเธอไปนั่งเรือเล่น เพื่อชมวิวทิวทัศน์ของเมืองไคโร อากาศดีจังเลยนะคะพี่ภาค ดูสิ นึกว่าอียิปต์จะร้อน ไม่ร้อนเลย นั่นสิ อากาศดี วิวทิวทัศน์ดี ถึงว่าน่าอยากมา ตอนแรกพี่นึกว่าที่อียิปต์จะมีแต่ทะเลทราย พีระมิด แล้วก็ความแห้งแล้งซะอีก ใครว่าล่ะคะ อียิปต์มีทุกอย่างแหละ มีแม่น้ำ มีทุกอย่างสวยๆงามๆ เหมือนที่ประเทศอื่นมี สวยจังเลยนะคะพี่ภาค ดูสิ ฮ่า นามีความสุขจัง เหมือนกับว่านาเคยอยู่ที่นี่มาก่อน หญิงสาวหัวเราะ ขอให้ภาคภูมิถ่ายรูปให้ กล้องที่เขาถือมาเป็นกล้องแบบโพลารอยด์ เมื่อถ่ายแล้วจึงปริ้นรูปออกมาได้เลย เธอเก็บรูปนั้นไว้ อุ๊ย พายุมาค่ะพี่ภาค นาราตกใจ ลมพัดแรงมาก เธอยังไม่ทันได้เดินไปไหน ลมนั้นก็พัดเอาร่างของเธอลอยละลิ้วตกจากเรือ ว้าย น่า ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่องนี้กันนะคะ นาราตกเรือแล้วจะไปที่ไหนมาลุ้นกันตอนหน้าค่ะ คลิปนี้พี่ตั๊กลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ